ดีทุกคนด้วยนะคะ วันนี้มาเจอกับหมัดคาถานินจามา สิบหก วันนะคะ รวมวันนี้ก็เป็น สิบเจ็ด นะคะ จุ่มไปเลยนะคะ ครั้งแรกลดเหลือ แปดสิบเก้า เพชรเอง ไปค่ะ มี เอ่อเขาเรียกว่าอะไรเป็นเสาๆนะคะสามอันนี้ อุ๊ยอุ๊ยท่าจิ้มตูด <laughs> น้องสอนเรียกมา น้องสอนเรียกมาว่าท่าจิ้มตูด เฮ้ย ได้หนึ่งอันแล้ว เอาทำไมไม่ได้หมัดอ่ะ อือหือ เกือบเป็นแฟนเธอแล้วแค่อีกนิดเดียว <laughs> โอเคค่ะโอ้ท่าจิ้มตูด นี่ทุกคนท่านี้โคตรเท่อะ มันคือชื่อท่าว่าอะไรคะ เราเรียกว่าท่าจิ้มตูดอะดูดิ <laughs> ติดเลทไหม ขอโทษนะคะ อ่ะ จุ่มต่อไปเลยทุกคน ไม่รู้นะว่าหมดว่าหมดกี่เพชรอะแต่ว่า เราจะจุ่มไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวเราจะคิดทีเดียวเลยนะคะ อ่า ประมาณนี้ อ๋อ อันนี้คือหัวปะคะ อันนี้คือเหมือนหน้ากากเนาะ อ่ะเราเราเราได้กัน เดี๋ยวให้ดู แล้วเราต้องจุ่มจุ่มช้าๆนิดนึงนะคะ มันจะจุ่มไหวปุ๊บแล้วแบบว่าเดี๋ยวเกมจับบั๊กได้นะคะ บั๊กว่าอยากได้เกิน <laughs> อยากได้หมัดเกิน แล้วเขาจะแบบออกยากนะคะ อันนี้คือความคิดเห็นส่วนตัวนะคะ ก็คือมั่วไปเรื่อย เน้นความพูดไปเรื่อยจริงๆ เฮ้ย โอ้โห อืม ตกใจมาก เฮ้ย ได้แล้ววันที่สอง เว้ยเวอร์มาก เอาดีๆนะลองรับดู จริง โอ้ มันคือหน้ากากนะคะ ใส่ได้ทั้งผู้หญิงผู้ชายเลยปะ น่าจะใช่นะคะ นี่ใช่ ใส่ได้ทั้งผู้หญิงผู้ชายเลย เฮ้ย โคตรเท่อะ มันคือหน้ากากอะไรอะ โอบิโตะค่ะ คือโอบิโตะ แปลว่า แปลว่าอะไร <laughs> ไม่รู้เหมือนกันค่ะ จุ่มไปต่อเลย เอาเราต้องช้าๆนิดนึงค่ะ ช้าๆ เออ ลืมลืมลืมมันต้องช้าๆนิดนึงนะคะ อ๋อ มันมีการันตีอยู่เมื่อกี้ได้การันตีหรือว่าไม่แน่ใจเดี๋ยวไปย้อนคลิปดู <laughs> อยากรู้เฉยๆค่ะ ไม่มีอะไร หนึ่งร้อยสิบแปดนะคะ อันนี้เหลือหนึ่งร้อยแปด อ่า การันตีอีกหนึ่งร้อยแปดครั้งนี้ อันนี้เหลืออีกเก้าสิบแปดครั้ง อื้อหือ จุกจัด ถ้าการันตีอ่ะ เอาดีๆ แต่ไม่เป็นไรค่ะ เรารู้สึกว่าแบบ อืม มันก็ อาจจะถูกลงนะคะ เพราะว่ามันมีตั๋วลดราคาเนาะ เวลาที่มีตั๋วลดราคาก็อาจจะถูกลง มั้งคะ มั้งคะ <laughs> มั้ง ใช่ไหม ได้ตั๋วเอามาลดราคา แล้วก็เอาตั๋วไป ลดราคา แล้วก็จ่ายเพชรเหมือนเดิม ถามว่ามันถูกลงไหม มันก็ถูกลง แต่ว่ามันคุ้มไหม ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ จริงๆก็พอๆกับกิจกรรมอื่นใช่ไหม เออ จริงๆมันก็โอ้โห <laughs> ทุกคนมันจะการันตีแล้ว เฮ้ย ไม่การันตี โอ้ <laughs> ใจหายมาก คิดว่าจะการันตีแล้วเมื่อกี้ คิดแล้วแหละว่าแบบการันตีแน่ๆ เราดวงไม่ดีไง นี่ นี่เป็นไงเสียงทุกคนว่าเสียงยังไง เสียงโอเคไหม ฟังใหม่ <laughs> เสียงมันนกเลย จิ๊บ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  <laughs> นะเดี๋ยวเดี๋ยวลองไปใส่แล้วก็เดี๋ยวไปเล่นให้ดูนะคะ นี่เลยประมาณนี้โอ้โหเท่มาก ก็หมัดนี้นะคะ หมดสองแปดศูนย์หกนะคะ นี่เลยค่ะ ใครที่อยากจุ่มนะคะ ก็อย่าอย่าลืมไปจุ่มกันนะคะ แต่ว่าใครที่คิดว่าอันอื่นสวยกว่านะคะ แต่เราคิดว่า collab อะเนี่ยมันจะมี collab ตรงเนี้ยนะคะ มันเป็น สองพันยี่สิบห้า เนาะเราควรมีไว้นะคะ เพราะว่ามันสวยถึงเสียงอาจจะแบบแปลกๆก็ตามนะคะ ส่วนใครที่จุ่มแล้วมาบอกกันได้นะว่าหมดไปกี่เพชร หมดน้อยกว่าเราแน่ๆเลยเราดวงไม่ดีเลยอะ
A few moments later.
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้สุ่ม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 เหมือนเดิมเลย จริงๆนะคะ เล่นตั้งแต่เมื่อคืนแล้วโอ้แต่ว่าไม่ได้คลิปนะคะ เจอแต่ตี้แบบมึนๆงงๆนะคะ เจอแบบว่าเออเกมที่เล่นได้ก็ไม่ชุบ เกมที่เล่นไม่ได้ก็ชุบเก่ง แล้วก็เกมที่เล่นไม่ได้ก็ตุยหมดตีค่ะแค่นั้นแหละ มีคลิปนี้ดีที่สุดแล้วแหละ เออ อันนี้เล่นเทคเดียวผ่านเลยอะแต่ว่าไม่ได้ที่หนึ่งนะคะ <laughs> อุ๊ย อันนี้คือแบบเกริ่นนำปะ <laughs> อันนี้คือการเกริ่นนำปะ โอเคค่ะ วันนี้มากับหมัดนี่หมัดเท่มาก เอาจริงๆปะ หมัดคาถานินจา นี่ คุโรบุตะ เอ้ยไม่ใช่ เออ นั่นแหละ อะไรสักอย่าง <laughs> ใช่ค่ะ วันนี้มาในหมัดคาถานินจานะคะ เสียงจะแบบฟิงฟิงแปลกๆหน่อยนะคะ แต่ว่าโอเคนะ ก็ไม่ได้เกลียดอะไร แต่ว่าน่ารักมากเลยอะหมัดอะ แต่ว่าแบบสีมันแบบจ้าๆ มันเด่นอะเออ คือมันเด่น แต่ไม่แน่ใจว่าถ้าสมมติว่าเห็นคนคนอื่นเห็นเราอะจะเห็นหรือเปล่า เออ จะเห็นเด่นแบบนี้หรือเปล่า แบบที่เราเห็นตัวเองหรือเปล่า อะไรแบบนี้ค่ะ เออ ยังไม่ได้ลองเลยนะคะ อันนี้ลองแค่แบบเข้ามาถ่ายคลิปเลยนะคะ โอเค ไป ก็น้องหมัดนี้นะคะ บอกเลยว่า ก็ก็เยอะอยู่ เออ แต่ก็ไม่เยอะมากขนาดนั้นค่ะ โอเค เราได้ปืนนี้มา ปืนลูกรักเลยอะปืนเนี้ย อะ ทำยังไงต่อดี ไปไหนดี เจาะไอวอลเป็นเลนละกัน แป๊บหนึ่งอุ้ย เขาวิ่งออกมาแล้วเอ้ย เขาวิ่งออกมาแล้ว เอาเมาส์หลอน เอาหลอน เอาเจ้าเอาเยอะอุ้ย ชักแม็ก รอ รอ จังหวะนี้ ยิงเอาปาด โอ้ย โอ้ย ปาดขวา ตึ้ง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 เป็นยังไง ปืนนี้บอกเลยเราโคตรคมอ่ะ แบบไม่ได้คมงัดหัวนะ แต่ว่าลั่นไวนะคะ แล้วก็แบบโกงอยู่นะตอนเล่นซีซีอ่ะ ปืนนี้คือแบบว่าเราแบบ เก๋กูดมากจริงๆ โอเค เก็บน้องปืนอื่นนะคะ ปืนใกล้สักนิดหนึ่งนะคะ มีแต่ปืนไกลมันไม่ไหวจริงๆนะคะ โอเค ได้ เอ็ม โฟร์ อัพ สาม นี่ แล้วก็เป็น skin นี้เลยนะคะ เก้าห่าง เก้าเก้าเก้า โอ้ย ยิงไม่โดนเลยอ่ะ ขอโทษได้ปะ นี่นี่นี่ คือเราไม่กล้าเปิดเขาตอนอยู่ไกลๆใช่ปะ เพราะว่าเรากลัวว่าแบบ เดี๋ยวแบบ เดี๋ยวเขาหันมาสวนไง เอ้ยเหี้ยตก <laughs> ตกกระจายโอ้ย ฮ่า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 นี่ เป็นไง เป็นไง เขาน่าจะอยู่ข้างบนนะคะ แต่เดี๋ยวเราไปตรงอื่นก่อนแล้วกันนะ เพราะว่าเราขึ้นไปข้างบนเราน่าจะตุย โอเค ไม่ได้ค่ะ ต้องช่วยเพื่อน เพราะว่าเพื่อนก็อยู่ข้างบน จังหวะนี้เราต้องช่วยเพื่อนค่ะ เดี๋ยวเพื่อนตุย โอเค เจาะ เจาะ โอ้โห กะว่าจะเจาะ เห็นคนเขาอยู่ตรงนี้เลย ถือปืน ตึ้ง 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 ลาดเพื่อนไปอีก แล้วเมื่อกี้คือแบบมุมกำแพงอะ ทำไมมุมมันเป็นแบบนั้น ก้มนั่งเก็บ นั่งก้มเก็บของกันนะ <laughs> จังหวะนี้ยังไงคะ ไม่แน่ใจว่าคนอยู่ไหนอีก แต่ว่าฝั่งอยู่ฝั่งตรงข้ามอะแน่ๆ บ้านฝั่งตรงข้ามอะเนี่ย ทางซ้ายน่ะ บ้านสีฟ้าน่ะ อืม เนี่ยเห็นปะ แน่ๆเลยทุกคน ก็คือนี่เลยนะคะ วันนี้เอา skill อาจจะแปลกหน่อยนะคะ เออ จะยิงแรงก็ไม่แรง จะยิงไกลก็ไม่ไกล เออ คือแบบว่าเราเล่น skill ยิงไกลไม่ออกนะคะ เราก็เลยเอามาแรงกับไกลกับเป็นแรงแรงอย่างนี้ <laughs> ทำไปเพื่อ เออ นั่นแหละ ก็คือแบบยิงไกลก็ damage แรงขึ้นนะคะ เป็นด้านของเหยี่ยวนะคะ แล้วก็พอชาร์จนะคะ จะมีน้องลูน่ากับน้อง เอ่อ น้องเกาะเขาเรียกว่าอะไรกินราเมง โอ้ย โดนยิงกินราเมงอยู่ ไม่มีมารยาท อืม ฟังนะ เธอไม่มีมารยาท เลือดเหลือสิบสอง <laughs> เออ แย่มากเลย เกือบตุยอ่ะทุกคนนะคะ แล้วก็จะเป็นน้องไฮยาโตะนะคะ ที่แบบว่าเลือดน้อยแล้วก็จะเจาะเกาะแรงนะคะ โอ้ยเลือดแน่ไง หนึ่งคิว <laughs> มาค่ะ เติเกิดใหม่ เกิดใหม่ ตรงนี้มันจะมีเกิดหนึ่งรอบนะคะ ถ้าเพื่อนยังอยู่ เรากับเพื่อนยังอยู่ด้วยกัน ตรงนี้มันจะเกิดได้หนึ่งรอบ เอ้ย เพื่อนชุบนี่หว่า เอ๊ะ ไม่ เราเกิดเองทุกคน เอ๊ะ แต่มันขึ้นว่าเพื่อนชุบนะ เออ เออ ช่างมันเถอะ เอาเป็นว่าเราเกิด ขอบคุณมากค่ะ ถ้าชุบ แต่ถ้าไม่ชุบก็ ก็ ก็ไม่ชุบค่ะ เราจะไม่ทำให้ผิดหวัง รอดูเลย มา คนเนี้ยนะ รอดู ไม่มีปืน หนีเลย แบบเนี้ย หนีแล้ว หนีแล้ว หนีแล้วค่ะ ไม่อยู่แล้ว ใครจะอยู่ก็อยู่ เราไม่อยู่ รู้แล้วค่ะศัตรูอยู่นี่ ใครจะไหวอะเขามีกันเป็นตี้อะเรามีอยู่คนเดียว <laughs> ปืนก็ไม่มี เพิ่งได้ปืนเนี่ยแหละ เออ ยู เอ็ม พี ได้อยู่นะคะ น้องกระทะค่ะ โอเคปะไปทางนี้ โอ้โห ทางนี้ไม่ได้ฮะ กลางมรสุม เราจะเดินกลางมรสุมไม่ได้ฮะ แล้วเพื่อนตรงนั้นเหลือหนึ่งคนนะคะ เราไม่แน่ใจด้วยว่าเพื่อนตรงนั้นอะจะแบบจะรอดหรือเปล่า ซึ่งเราก็ต้องรอดให้ได้นะคะ ไม่แน่ใจว่าเพื่อนคนนั้นจะรอดไหม ถ้าเพื่อนคนนั้นรอดก็ถือว่าเก่งมาก แต่ว่าถ้าเรารอดเราก็จะดีมากกว่าเดิมนะคะ ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวเดินอ้อมๆไปมันเปิดจุดอีก เอ้า โอ้ย <laughs> ก็เดินอ้อมๆไปนะคะ แล้วเดี๋ยว เออเขาเรียกว่าอะไร เดี๋ยวไปชุบ อ่า ใจเย็นเพื่อน ใจเย็นรู้แล้วช่วยด้วยนะคะ รู้แล้วนะ ใจเย็นนะคะ ต้องใจเย็นนะ <laughs> อ่ะ ดูตรงนี้ก่อนนะคะ ว่าไม่มีคนเล็งเราใช่ไหม โอเคค่ะ ถ้าไม่มีก็ไปได้เลย เราก็ต้องรีบไปเลยนะคะ แบบนี้ โดนเข้าหลังได้ง่ายๆเลยอะ เอาจริงๆปะ แบบเนี้ย หลังแตกอะ นี่ เกิดแล้วหนึ่งคนนะคะ อุ้ยเพื่อนคนนั้นเก่งเวอร์ เอาดีๆ ตอนแรกก็กะว่าจะไปช่วยเพื่อนคนนั้นนะคะ แต่ว่าเรารู้สึกว่าแบบถ้าไปแล้วแบบ ไม่ทันอะ ก็แปลว่าเราอยู่คนเดียว เราว่าเรามาชุบวง เรามาหาชุบในเมืองดีกว่า เออ โอเค ไปค่ะ เดี๋ยวเก็บเหรียญให้นะเพื่อน โอ้ไม่ต้องเก็บเหรียญแล้ว ครบแหละ เดี๋ยวไปชุบเลยค่ะ ไปที่ตู้กันเลย ไปกัน โดด โดดไป รู้แล้วเพื่อน แป๊บหนึ่งสิ <laughs> ช่วยด้วยอยู่นั่นน่ะ รู้แล้วเพื่อน ใจเย็นเนี่ย มามา เราจะถึงตู้แล้ว อีก อีกนิดเดียวเท่านั้น กั้นใจไว้ กั้นใจไว้ กั้นหายใจไว้ กั้นหายใจไว้ก็คือตุยเลยค่ะ โอเค ชุบสี่ร้อยไปกันนะเพื่อน เอา คนน้องคนนั้นชุบแล้ว โอ้ น้องคนนั้นใจดีจัด เฮ้ย ตกใจ อู้ อู้ ว้าว ว้าว ตกใจมาก เอาแล้วเขาไม่เห็นเรา เอาจริงๆปะเนี่ย อือ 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 โอ้โห แย่แหละ มาวะ มาวะ ตึ้ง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  เรียบร้อย เฮ้ย ตลกมาก เขาไม่เห็นเรา แล้วเขายิงเพื่อนเรา ตอนแรกเขาคิดว่าเขาจะยิงเราเลย จริง โอเค วันนี้แต่งตัวอาจจะแบบ น่ารักน่ารักหน่อยนะคะ ทุกคนว่าเราแต่งตัวน่ารักปะ คือเราชอบแต่งตัวแบบแปลกๆอะ ชุดที่คนอื่นเขาไม่ใส่กัน ซึ่งเรามาใส่กันซื้อเกาะแบบหนึ่งทุกคน เพราะว่าเรารู้สึกว่าแบบเกาะหนึ่งมันไม่ไหว ไม่ไหวจริงนะ <laughs> ไม่ไหวจริงค่ะคุณนา อ่ะซื้อเก็บเสียงซื้อยานะคะ เราจำได้ว่าเราไม่มียา โอเค ไปค่ะ มียาใหญ่หนึ่งกล่อง ก็โอเคค่ะ พออยู่รอดถูๆไถๆไปได้ อุ๊ย ข้างบนเขาชุบวงทุกคน โอ้ my god ไปค่ะ เขาจุบซุปเสร็จแล้วด้วย ไป บุกเลย หลังมีไหม ไม่มี แล้วเพื่อนมาร์กอะไร เพื่อน <laughs> ตกกระจายหมดเลยไหนดูสิอืมยิงกันแป๊บหนึ่งนะมีบนหลังคาด้วยนะคะแล้วก็มีทางซ้ายนี่นี่เอาทางซ้ายก่อนเลยบนหลังคาปล่อยไว้ก่อนซ้ำซ้ำซ้ำเอาคิวเอาคิวนี่หิวหิวหิวอันนี้อีกหนึ่งคนอุ้ยไม่ตุยค่ะเจาะไอวอเจาะไอวอโอ้แล้วเขามีไอวอหนาแบบนี้ไม่เจาะแล้วบนหลังคาดีกว่าเอ้ยนี่ไง นี่เรียบร้อยทุกคนสองคิวไปค่ะ หลอย ต้องตั้งชื่อใหม่แนนนี่หลอย แนนนี่หลอยหลอย <laughs> น่ารักเนาะโอเคค่ะไป เอ่อ ไอวอลสีฟ้าไปไหนแหละ ไม่รู้ข้างในโกดังหนึ่ง ไอวอลสีฟ้าหาย ต้องยืนดูลาดเราก่อนนะทุกคนไม่แบบวิ่งทะเลอะทะล่าไปไม่ได้นะคะ หัวแตกนะคะบอกก่อนโอเคไปค่ะ ไหนสิดูสิ อุ๊ยเพื่อนมีเท้าค่ะจังหวะนี้นี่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 เขาอยู่นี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 ่เอาเอาแอบอีกแล้ว โอ้ยแล้วเขาเห็นเรานะเอาจริงๆไหมนี่ เออเขาเห็นเรานะคะเขาไม่เห็นเพื่อนเราแล้วเพื่อนเราทำอะไรอยู่ตรงนั้นนะ เพื่อนยิงดิเพื่อนเอ้า ยิงเราเฉยนี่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 โอ้ยเราจะตุยไม่เอาดีกว่าพันยาดีกว่า <laughs> เอาเลยเพื่อนเราไม่ไหวเดี๋ยวเราตุย เดี๋ยวเขาหิวซ้ำๆเหมือนที่เราชอบทำกับคนอื่นนะคะ เขาเรียกว่าเวรกรรมตามสนองปะ <laughs> เวรกรรมตามทันในชาตินี้โอเคมาเก็บตรงนี้ก่อนนะคะหนึ่งอัน นี่ แล้วก็ตรงข้างล่างนี้ เอ๊ะเรายิงตุยตรงนี้ปะหาย ไม่ใช่อ๋อบนหลังคาทุกคนเรายิงตุยบนหลังคา <laughs> ลืมอ่ะ โอเคค่ะไปค่ะ ไปกันต่อ กินเห็ดก่อน วงแรงอยู่ แรงไม่ไม่ไม่เท่าไหร่แต่ก็แรงอยู่นะคะ โอเคเอาเก็บแม็กอะไรอ่ะ เฮ้ยเพื่อนเราเจอค่ะตรงตรงเพื่อนเราเลยนั่นน่ะเห็นไหมตรงเบอร์หนึ่งเลยเบอร์หนึ่งใจเย็นนะ อดทนไว้เบอร์หนึ่งมีตีนเบอร์หนึ่งมีเท้า อุ้ยเอาดีๆแล้วเพื่อนเราโหดจัดมาดิเอาเพื่อนเราไม่โหด <laughs> เอ้าอ๋อโอเคเขาชุบกันได้นะคะโอเคเขาน่าจะตุยเรียบร้อยแล้วนะคะ ไปค่ะเราก็โหนไปเลยแบบนี้โอเคพันยาไปด้วยนะคะพันยาบนสลิงได้แล้วดีใจมาก เดี๋ยวจะลงประมาณตรงนี้นะคะแล้วก็วิ่งเข้าวงต่อไปอีกหน่อยหนึ่งนะคะ เพราะว่าถ้าไปลงบนพีคเลยกลัวแบบเดี๋ยวเจอคนนะตรง airdrop นั่นอะคิดว่าอาจจะมีคนนะคะ อุ้ยเอา เพื่อนเพื่อนลงตรงไหนวะบ้านแนวเหรอเชียระแวงแล้ว ระแวงแล้วจังหวะเนี้ย อุ้ยเขาชุบมาแล้วโอ้โหแล้วมีคนชุบด้วยค่ะ โอ้เพื่อนใจดีกันจัดๆเลยโอเคไม่เป็นไรค่ะแต่เราไปเข้าวงให้นะเพื่อนไม่ต้องกลัว รถไหมครับ อุ้ยคนข้างหน้าค่ะ มาเจอ นี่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 อันนี้นี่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 หยุดประมาณตีหนึ่งทุกคนกระสุนหมดลืมดีกระสุนไว้โอ้ โอ้เตอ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 โอ้ยอ้าทุกคนฮะ อุ้ยอ๋อ หมดตีครับนอนนอนนะ เศร้ามาก โอ้ทุกคนไม่ได้ที่หนึ่งนะคะ ไม่เป็นไรค่ะ แต่ว่าเราได้ตั้งเจ็ดคิว ขอบคุณเพื่อนๆมากเลยนะคะ ที่เล่นกับเรานะคะ แล้วก็แบกเราด้วย แล้วก็ชุบเราด้วยนะคะ แล้วก็ต้องขอบคุณทุกคนที่ดูมาถึงตอนนี้ด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายนะคะ จุ๊บๆ ถึงเราจะไม่ได้ตั้งตัวก็เถอะ